เคยเจอไหมครับ รถธรรมดานะฮะ TOYOTA MAJESTY ใส่ยาง run flat นะครับ แม่งมีคันเดียวในโลกจริงๆนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าเก่าของผมนะครับ นะชุดก่อนหน้านะครับตัวนี้เลยนะเขาใส่ตัวยางมิชลิน Pilot Sport 4 Run Flat นะครับ ข้างหน้านะเป็นขอบ 20 นี่เพื่อนๆดูนะนี่นะแม่งมีคันเดียวนะครับ ไม่สุดจริงแม่งไม่ใช่ละนะครับ ถามว่าใส่ได้ไหมนี่มาเห็นให้เพื่อนๆเห็นเลยว่ารถธรรมดานะครับ มันยังใส่ run flat ได้ ถามว่าใส่เพราะอะไรวันนี้มาเปลี่ยนเป็น Pirelli นะครับ เนื่องจากว่าตัวยางมิชลิน run flat นะครับมันนุ่มเกินไปนะฮะเขาก็เลยอยากให้มันแข็งขึ้นมานะครับ ก็เลยเอาเป็น PIRELLI P ZERO นะครับ run flat 2 4 5 40 20 คู่หน้าคู่หลัง 2 7 5 3 5 20 นะครับ ถ้ามึงไม่สุดจริงนะครับทำไม่ได้จริง ๆนะครับ แต่ถามว่าเขาคุ้มค่าไหมคุ้มค่าครับเพื่อนๆ เนื่องจากว่าอะไรนะครับ คุ้มค่าตรงไหนนะครับ เพื่อนๆมาดูนะครับ ตามผมมา ตัวรถ TOYOTA MAJESTY คันนี้นะครับ น้ำหนักนะครับ เวลาเราโหลดขึ้นมาเนี่ย เพื่อนๆมาดูมา ตามมา นี่ รถคันนี้นะครับ น้ำหนักเองเนี่ยมันอยู่ประมาณ 2 ตัน 2 ตัน 5 นะครับ นั่นหมายว่ามีความหนักนะครับ ประกอบกับว่ารถคันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนโช้คเป็น strut นะ เห็นไหมเพื่อนๆ โช้คเป็น strut ปรับเกลียวนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหลังนั่นหมายความว่าทรงเนี้ยเขาโหลดเขาอยากจัดทรงนะครับ ประกอบกับว่าตัวล้อเป็นขนาดขอบ 20 ด้วยเพื่อนๆที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ถามว่าถ้าเราใช้ยางธรรมดาเกิดอะไรขึ้นนะครับ ยางธรรมดาเนี่ยต่อให้เราเติมลมเข้าไปนะครับ มันก็อาจจะมีสิทธิ์แตกร้าวแก้มนะครับ ยังไงก็แตกแน่นอนด้วยน้ำหนักตัวรถก็ดีนะครับ แล้วก็ตัวการจัดทรงเนี่ยหรือใส่ strut เนี่ยครับของ TOYOTA MAJESTY นะครับนะมันก็จะมีการแตกนะครับ ลูกค้าผมคนนี้หรือน้องคนนี้นะครับเขาก็เลยออกแบบมานะครับ ก็คือต้องใช้ยาง run flat ให้ผมช่วยออกแบบแล้วกันต้องใช้คำนี้ เพราะยาง run flat เองเนี่ยครับ มันรองรับการแตกได้ดีกว่านะครับ มันรองรับขอบเวลามันการวิ่งนะครับ ถามว่าตรงนี้เองเนี่ยมันจะแตกต่างกับธรรมดาไหมแตกต่างแน่นอน เพราะขอบมันจะแข็งนะครับ อาจจะมีการกระด้างนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ตรงนี้นะแต่อยากจะบอกไว้ว่าวันนี้นะครับรถธรรมดาแม้กระทั่งหรือเป็นรถไฟฟ้านะครับ หรือรถยุโรปนะครับรถญี่ปุ่นต่างๆนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้หมดนะครับ ตามความต้องการของเรานะครับ ถ้ายังไงนะครับปรึกษาได้นะครับ ยินดีเลย 095 729 9159 TW Auto นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับนะออกแบบให้เรียบร้อยนะครับ ให้เหมาะสมกับการใช้งานจริง ๆ นะครับ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย